ประกันภัยประเภท3บวกหลายๆท่านถามเข้ามาว่าเอ๊ะให้ความคุ้มครองอะไรบ้างหนึ่งเลยนะแยกเป็น3หมวดหมู่ก็คือ1หมวดความคุ้มครองในส่วนของ ชีวิตและทรัพย์สินของคู่กรณีนั่นเองหมวดที่2ก็จะให้ความคุ้มครองในส่วนของรถคันทำประกัน หมวดที่3ก็จะให้ความคุ้มครองนะคะในส่วนของตามเอกสารแนบท้ายไม่ว่าจะเป็นนะคะชีวิตร่างกายของบุคคลภายใน ที่นั่งอยู่ในรถเรานั่นเองรวมไปถึง เงิน ประกันตัวผู้ขับขี่ให้ด้วยฉะนั้นความคุ้มครองมีอะไรบ้างถ้าเป็นหมวดความคุ้มครองของชีวิตและร่างกายของคู่กรณีไม่ว่าจะเป็นนะ บาดเจ็บทุพพลภาพทุพพลภาพถาวรเสียชีวิตหรือแม้กระทั่งทรัพย์สินของเขาเสียหายยกตัวอย่างเช่นหากเราขับรถแล้วนะคะพุ่งชนท้ายรถคู่กรณีก็ซ่อมทรัพย์สินคู่กรณีให้กลับมาคืนในสภาพเดิมตามวงเงินตามหน้าตารางกรมธรรม์ถ้าคู่กรณีมีการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นประกันภัยประเภท3ก็จะเข้าไปดูแลให้ค่ะตามวงเงินในหน้าตารางกรมธรรม์นั่นเอง เมื่อดูแลในส่วนของชีวิตและทรัพย์สินคู่กรณีแล้วก็จะมาดูในส่วนของความคุ้มครองของรถเราค่ะก็จะให้ความคุ้มครองในส่วนของซ่อมกลับมาให้เหมือนเดิมเช่นกันตามวงเงินตามทุนประกันที่ลูกค้าหรือว่าเจ้าของรถเลือกไว้นั่นเองเราเลือกทุน 100,000 บาทนะคะก็จะดูแลและซ่อมกลับมาให้เหมือนเดิมแต่ในการซ่อมรถเราจะต้องมีเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขคืออะไรเงื่อนไขตามกฎหมายบอกว่าคุ้มครองรถคันทำประกันก็ต่อเมื่อมีคู่กรณี ที่เป็นยานพาหนะทางบกขับเคลื่อนด้วยแก๊สก๊าซ น้ำมันแล้วก็พลังงานไฟฟ้า นะคะหากเรามีคู่กรณีเป็นรถและสามารถระบุนะคู่กรณีได้ชัดเจนหรือแม้กระทั่งคู่กรณีต้องอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ จึงจะสามารถซ่อมรถเราได้หรือรถคันทำประกันได้ในส่วนของเงื่อนไขการให้ความคุ้มครองรถคันทำประกันแต่ประเภท3บวกค่ะจะแตกต่างจาก2บวกตรงที่ จะไม่คุ้มครองในส่วนของรถหายไฟไหม้นั่นเอง และหมวดความคุ้มครองข้อที่3ก็คือนะคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่นั่งในรถเราค่ะ จะเป็นบุคคลภายในหรือภายนอกถ้าเป็นบุคคลภายในตามกฎหมายก็ยึดคนขับขี่เป็นหลักนะคะยึดคนขับขี่เป็นหลักเขาก็จะมีเอกสารแนบท้ายว่าให้ความคุ้มครองในส่วนค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่นะคะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นดูแลเท่าไหร่แล้วแต่กรมธรรม์นั้นๆที่ระบุจำนวนเงินหรือว่าจำนวน เงินเยียวยาหรือว่าชดเชยในหน้าตารางกรมธรรม์นั้นหรือแม้กระทั่งบุคคลอื่นที่นั่งในรถเราก็ดูแลให้ด้วยแล้วก็ดูแลในส่วนของค่ารักษาพยาบาลค่ะก็จะมีรายละเอียดค่ะว่าดูแลกี่ที่นั่งดูแลนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่ระบุชัดเจนในหน้าตารางกรมธรรม์นั่นเองและจะมีในส่วนของความคุ้มครอง ในส่วนของเงิน ประกันตัวผู้ขับขี่ให้ด้วยกรณีไปเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วเกิดเป็นคดีขึ้นมาค่ะ ถ้าตำรวจต้องอายัดตัวไว้ประกัน1ฉบับก็จะดูแลในส่วนของ เงินประกันตัวผู้ขับขี่ประกันตัวตั้งแต่วันแรกค่ะตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาโหลมพัดวันนี้นะคะอากาศแบบว่า น่านอนมากๆอากาศดีค่ะช่วงพายุเข้าเนาะชลบุรีก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่า ฝนกำลังมานะคะตั้งแต่เช้ามืดนะคะบรรยากาศดีมากๆนะตอนนี้นะคะเลยถือไปหน่อยนะคะก็หมวดความคุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาลในส่วนของเบี้ยประกันคราวนี้นะคะเบี้ยประกันเราก็ต้องมาดูค่ะว่าโอ้ท่านใดที่เคยทำประกันชั้นหนึ่งอยากได้เบี้ยประกันที่เหมาะกับเงินในกระเป๋าเราแต่ยังดูแลในส่วนของรถเราก็มาดูค่ะว่าประกันภัยประเภท3บวกแต่ละบริษัทให้ความคุ้มครองและเบี้ยประกันภัยนะคะเหมาะสมกับความคุ้มครองหรือไม่หากท่านใดบอกว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นก็ทักสอบถามมาที่นะคะช่องนี้ได้ค่ะเดี๋ยวติ๊กเข้าไปตอบแล้วก็ให้รายละเอียดในส่วนของประกันภัยแต่ละประเภทนะคะเพราะบริษัทที่ติ๊กเป็นตัวแทนอยู่จะมี2แผนประกันให้เลือกในส่วนของ3บวกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ค่ะมีปัญหาเรื่องประกันก็ทักมาสอบถามได้นะคะติ๊กเป็นเจ้าของสำนักงานตัวแทนนะคะในจังหวัด ชลบุรีนั่นเองนะคะอยู่เขตนะแหลมฉบังนะแหลมฉบังอำเภอบางละมุงค่ะหากท่านใดมีปัญหาก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ